อ้าพี่น้องออกเลยผู้อีนุ่งตุงนั่งเดี๋ยวไกลๆคิดว่าเวียดผู้แล้ว <laughs> ตรงไปเลยจ้าตรงไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ทางมองนี่ฮักศอกพี่น้องเลยไปก่อน เลี้ยวขวาจ้า ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว <laughs> ไปบ่ถามแม่นายนภาเลยพี่น้องเลย ทั้งที่อันแม่นายนภาสีนำทางอันนี้ป้าเป็นคนนำหนาเลย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและหักแพงกันเบ้อสุขุสุคนเนาะ <laughs> ตัดภาพมาบัดนี้ป๋าต๋องเพิ่น <coughs> ขี่มอไซค์เองเพิ่นทุกคนเลย ระวังนะป๋าเบรกไม่ค่อยดี เบรกเริ่มหมุดแล้วเบรกไม่ติดแล้ว <laughs> ค่อยๆขี่เด้อ มื้อนี้ลงมือขับเองเลยทุกคน <laughs> ขี่คนละคันกับแม่นายนภาแม่นายนภาขี่รถสาวบุญตาเนาะ เป็นขี่รถแม่นายนภา สายลุยของแท้พี่น้องเอ้ย ขับเองเลยเส้นทางนี่โหดเกินจักสิเป็นจังไดมื้อนี้นะ <laughs> สิไปทางใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ป๋าตองในเด้อทุกคนเด้อเนาะ รุ่นไปนำกันว่ามื้อนี้สิไปหาสาวโสดคนใดพี่น้องเอ้ย โอ้เส้นทางแน่พี่น้อง อันนี้เส้นทางในหมู่บ้านนี่เนาะ เป็นฝากรถไว้ห้านก๋วยเตี๋ยว เส้นทาง <coughs> ทงหน้าสาวโสดที่สิไปมื้อนี้ รถใหญ่ไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยต้องเอารถมอไซค์ไป อากาศก็ดีพอสมควรมื้อนี้ มื้อเช้านี่ ฝนตกปล่อยๆเนาะ ว่าพายุเข้าอ่ะจ้ะ เป็นไงป๋า <laughs> เสียงท่อแปลกๆนะใช่ไหม อะไรอะป๋า
อันนี้เป็นเบรกอยู่หน่อย
อ๋อ เบรกมันไม่ค่อยติดแล้ว อ๋ออันนี้ รถคอยเบรกบุดี อู้ ออกลูกใหม่เนาะอันนี้ ปลาหรอก
หาซื้อขนมไม่เนี่ยหายาก
ฮะ
เนี่ย ขนมด้วยนะ
อ๋อมันต้องมี ร้านเวียดนาม
เออ ไปทั้งสองร้านไม่ได้
อ๋อของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ยไปหาเกี่ยวข้าวซอยข้าเจ้า ก็ได้ของฝากของต้อนไปอีก <laughs> ปกติอันเจ้าของนาและสิมีของฝากให้เนาะ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย อื้อเพิ่นชานี่ <laughs> สิไปใช้มื้อนี่ ไปถ่ายคลิป มื้อนี้มีลูกติดพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไอ้ไอ้แพทย์มันจะเดินออกมาเปล่าวะเนี่ย
ฮะ
แพทย์จะเดินออกมาวะ
อ้าพี่น้องออกเลยผู้อีนุ่งตุงนาง เดี๋ยวไกลๆคิดว่าเวียดผู้แล้ว <laughs> จักกระต้มขนมพี่น้องเอ้ย ไปแล้วผู้ ฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมป๋าถึงทำแบบนี้ทุกคน <laughs> ขนมเด้อขนมเด้อป๋าเลาะขายขนมพี่น้องเอ้ย ขายขนมแล้วหาเงินกลับอันลพบุรี <laughs> ตรงไปเลยจ้าตรงไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ทางมองนี่หักศอกพี่น้องเอ้ยไปก่อน เลี้ยวขวาจ้า ตรงไปอีกหน่อยนึงจะเลี้ยวซ้ายเด้อ ค่อยๆเด้อป๋าตรงนี้น่ะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว <laughs> ไปบ่ถามแม่นายนภาเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งที่อันแม่นายนภาสีนำทางอันนี้ป้าเป็นคนนำหนาเลย เก่งขนาด ทางก็สุดยอดนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ค่อยๆไปเด้อเนาะ <laughs> นี่คือพ่อค้าไปหาเลาะขายขนมนี่แหละ ตามตรงไฮ่ตรงนาเนาะระวังนะป่าทางไม่ค่อยดี ว้าเส้นทางพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ย เก่งเกินด็อกเตอร์ เก่งกว่าป้ากับข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขับรถข้างหนึ่ง ถืออัน โทรศัพท์ข้างหนึ่ง <laughs> ส้มตัวเองแล้วหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันมีไผส้มกับส้มตัวเองเนาะ ทางหน้านี่เป้ลูกอีกได้สุกได้นี่ หน้านี่มั้งป่า ป่า โอ้พี่น้อง <laughs> อีลุงตุงนั่ง <laughs> เป็นไงบ้างป่า ไปไปจอดโฮมมาคาหมูป่า ไปจอดรถนะ มาลงมาไหน ลงมาพี่ ป่า เพิ่นจนปั่นเข่าเลยเนาะ ถึงแล้วถึงแล้ว